น้ำยาดีเว่อร์ พิธีกรสาวประกาศข่าวดีครั้งสำคัญหลังสละโสดไปหมาดหมาดพิธีกรสาวสวย ใบเตย พรภักจี ประกาศข่าวดีตั้งท้องแล้ว หลังแต่งงานกับสามีนักธุรกิจเจ้าของยิมมวย เพิ่งมีข่าวดีเข้าประตูวิวาห์ไปเมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา สำหรับพิธีกรสาวรายการข่าวช่องวัน ใบเตย พรภักจี กับนักธุรกิจนอกวงการ เอ็ดเวิร์ด หวง เจ้าของยิมมวย มอ โรงแรมคอตเปบางคอก ล่าสุด สาวใบเตย ได้ออกมาประกาศข่าวดีครั้งใหญ่หลังสละโสดปุ๊บ ก็เตรียมตัวเป็นคุณแม่ป้ายแดงอีกคนแล้ว โดยเจ้าตัวได้เผยคลิปภาพอัลตราซาวด์ดูพัฒนาการลูกน้อยในท้อง พร้อมแคปชั่นระบุว่าพีเอดูหนูมาแววอ งานนี้ก็มีเพื่อนๆทั้งในวงการ นอกวงการร่วมแสดงความยินดีกับสาวใบเตย ที่จะได้เป็นคุณแม่เต็มตัวแล้ว